สมัยเป็นนุ่มเป็นน้อย น้อยยังเมื่อแรงกับมาหากินข้าว เด้ <laughs> ไปบ้านผู้พันเอาบุญเนาะจ้า อ่า เอาพ่อผู้ใหญ่บ้านตั้งโต๊ะโอ้ยเนาะเอา นี่โต๊ะให้พี่น้องเลย เอามา เอามาเขียนนอกก็ได้พ่อผู้ใหญ่
นะ
นี่นะเอาเก้าอี้มานั่งนี่ อ่า
อย่าลืมอย่าลืมเข้าบูชาเด้อ
เอาเก้าอี้มาสักตัวนะ
ยิ้มอยู่ได้อล่ะ
เอาเก้าอี้มาสักตัวนะ อ่า พอผู้ใหญ่ อ่าท่านที่ที่โชคมาเขียนแทนพอผู้ใหญ่เนี่ย พอผู้ใหญ่ก็สั่งยากดี เพิ่นสิไปส่งนักเรียนว่าสั่น เออเอายากซะก่อนยากซะก่อนโอ้ย เอาเก้าอี้มานั่ง
ข้าวจี่น่ะจะไปรอถ้ายืนถ้ารอตักบาตรแต่ว่าอาหารน่ะจัดใส่สำรับไปเลย เออ
ไปหันไปจัดใส่ไปโลดผู้ใดใส่แล้วก้อนก็มา
ระวังระวังฝูงบินต่ำนำ อืม
มามาพี่น้องนั่งซะก่อน นั่งซะก่อนบัดนั้น จังสิ